คุณเบื่อไหมกับประสบการณ์ร้านอาหารทะเลแบบเดิมๆ และการนั่งทานอาหารในบรรยากาศที่ไร้ซึ่งจินตนาการ ได้เวลาแล้วที่จะเปลี่ยนมื้ออาหารทะเลให้เป็นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ ขอต้อนรับสู่ Seafood Pod The Deep Dive Dinner นี่คือร้านอาหารทะเลแห่งอนาคตที่มอบประสบการณ์ Deep Dive Dinner ให้คุณกับประสบการณ์ลงไปจับเอง ลูกค้าคือ นักสำรวจใต้น้ำที่จะได้ลงไปใน Deep Tank แทงจำลองระบบนิเวศเพื่อเลือกและจับวัตถุดิบด้วยมือของคุณเอง รับประทานอาหารใน Private Pod โดมกระจกส่วนตัวที่ล้อมรอบด้วยความงามของโลกใต้ทะเลจำลอง To Table เป็น Catch to Cook รับประกันความสดใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ในน้ำจนถึงจานอาหารของคุณ นี้คือเมนู signature ของเรา The Explorer's Catch Platter แนวคิด จานรวมวัตถุดิบที่ลูกค้าจับมาเอง ปรุงสามรูปแบบในจานเดียวเน้นความสดใหม่และรสชาติที่หลากหลาย และเครื่องดื่มสุดพิเศษ The Deep Blue Cocktail เครื่องดื่ม signature แนวคิด เครื่องดื่มค็อกเทลสีน้ำเงินฟ้า ที่จำลองความลึกลับของทะเลลึก Seafood Pod จะประสบความสำเร็จทางการขายได้อย่างไร หนึ่ง การสร้างราคาพรีเมียม เราขายประสบการณ์ไม่ใช่แค่อาหารลูกค้าพร้อมจ่ายในราคาสูงกว่าเพื่อประสบการณ์สุดพิเศษที่ไม่ซ้ำใคร การตลาดไวรัลฟรี ประสบการณ์ Deep Dive คือคอนเทนต์ชั้นดี ลูกค้าจะแชร์ภาพและวิดีโอจนกลายเป็นกระแสบนโซเชียลมีเดีย ดึงดูดลูกค้าใหม่โดยอัตโนมัติ เราไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหาร แต่เป็น destination ที่ทุกคนต้องมาสัมผัส แนวคิดนี้เกิดขึ้นจากการใช้เทคนิคการคิดสร้างสรรค์ทั้ง หก เทคนิคเพื่อสร้างความแตกต่างที่ยั่งยืน หนึ่ง ทำของเก่าให้เป็นของใหม่ แทนที่ตู้ปลาด้วย Deep Tank สอง ขยายขอบเขตจากรูปธรรมสู่ นามธรรม สร้างสุนทรียภาพใต้น้ำผ่านแสงและเสียง สาม การกลับสิ่งที่คิดแล้วคือมุมกลับ เราพลิกมุมมองจากการดูทะเลจากข้างนอกเป็นการลงไปเป็นส่วนหนึ่งของทะเล สี่ จับคู่รูปธรรมเพื่อกำหนดคู่ กลุ่มใหม่ ธรรมชาติบวกเทคโนโลยี เราผสมผสานธรรมชาติของทะเลเข้ากับเทคโนโลยีการสร้างพอร์ตและระบบน้ำที่ล้ำสมัย ห้า เราทำให้แนวคิดที่ต้องไปดำน้ำทะเลจริง กลายเป็นจริงและเข้าถึงได้ง่ายในเมือง หก เปรียบเทียบเพื่อกำหนดมุมมองใหม่ จากลูกค้าเป็นนักสำรวจ และเปลี่ยนลูกค้าให้เป็นนักสำรวจทะเลลึกผู้ล่าวัตถุดิบด้วยตัวเอง ขอบคุณที่ดูจนจบ